วันนี้พี่เล็กจะมาพูดเกี่ยวกับ ประกันเล่มแรกสำหรับพวกเรานะคะ บางคนก็ยังแบบมีคำถามว่าจะซื้อประกันแล้วควรจะ ยังไม่เคยมีประกันเลย ควรจะซื้อประกันแบบไหนดี สำหรับพี่เล็กนะคะ พี่เล็กคิดว่าประกันเล่มแรกสำหรับคนอย่างพวกเราเนี่ยขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคนเลย เป็นพื้นฐานเลยเพราะว่าพื้นฐานว่าโอเคเรามีพี่เล็กก็จะถามก่อนว่าเรามีความกังวลเรื่องไหนมากที่สุดละกัน ถ้า คนยังบอกว่าเอ้ยไม่รู้สิมีความกังวลตรงไหนเหรอพี่เล็กก็จะถามว่าความจำเป็นพื้นฐานของเรามีสี่เรื่องค่ะ ก็คือเรื่องของความ protection หรือความคุ้มครองชีวิตเนาะเราเป็นเสาหลักของครอบครัวไหมเรามีความกังวลตรงนี้ไหมถ้าเกิดว่าเรา เกิดทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงหรือเราจากไปก่อนวัยอันควรเนี่ยคนข้างหลังเนี่ยค่ะเขาจะอยู่ยังไงลูกจะสามารถเรียนหนังสือจนจบรับปริญญาได้ไหมตรงนี้ค่ะเราจะมีเงินตรงไหนที่ส่งทอดให้ให้เขาสามารถเรียนจบได้เป็นต้นถ้าเรากังวลด้านนี้หรือ ถ้าเรากังวลเรื่องของเอ่อ เราเป็นโสดอะไรเงี้ยเราอยากจะมีชีวิตแบบหลังแบบมีเงินบำเหน็จสักก้อนนึงในการเลี้ยงตัวเองแต่ว่า เออเป็นคนที่ชอบทำงานมันบางทีมันก็เครียดเนาะมันก็อยากจะไปท่องเที่ยวเสาร์อาทิตย์ทีก็อยากจะเที่ยวจันทร์ถึงศุกร์ก็ทำงานเยอะแล้ว ก็ชิลๆอะไรเงี้ยตอนนี้พี่เล็กก็บอกว่าเอ้ยถ้างั้นก็คือน่าจะกังวลด้านนี้ไหมคือควรจะแบบเก็บออมแบบว่าเก็บแบบมีวินัยโดยที่ว่าแบบ เราแบบบางทีเรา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 ไม่ได้เก็บเลยไงแต่เราบังคับเราเก็บดีกว่าโดยบังคับในการเก็บออมกับประกันอย่างเงี้ยค่ะก็ ให้มันตัดไปเลยหักบัญชีตรงนั้นไปทุกๆเดือนอย่างเงี้ยในที่สุดแล้วเราถึงถึงครบกำหนดสัญญาเนี่ยเราก็ได้เงินเป็นบำเหน็จก้อนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องมาคุยกันอย่างเช่นว่าเออบางคนแบบเออสวัสดิการสุขภาพเนี่ย ที่มีอยู่เพียงพอไหม สามสิบบาทที่ใช้ได้โอเคไหมหรือประกันสังคมที่ใช้ได้รอนานรอนานได้ไหมถ้ารอนานได้ก็ยังไม่ต้องไม่ได้เป็นสิ่งจำเป็นของเขาแต่เขาว่าเออแต่เขากังวลเรื่องของ ในในบั้นปลายถ้าเกิดเขาอายุยืนนานแล้วมันไม่เกิดยังไม่ ยังอยู่อะค่ะ แล้วจะ มีเงินอยากจะมีเงินใช้อย่างสุขสำราญเงี้ยก็แสดงว่าความกังวลเขาก็คือเรื่องของบำนาญพี่เล็กก็พี่เล็กก็จะเสนอประกันบำนาญเป็นต้นเพราะนั้นนะคะ ประกันเล่มแรกของเราเนี่ยมันไม่จำเป็นนะคะว่าอาจจะต้องใช้สูตรสำเร็จว่าโอเคจะต้องมีตลอดชีพก่อนแล้วค่อยมีสุขภาพแล้วค่อยมีสะสมทรัพย์แล้วค่อยมีบำนาญขึ้นขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะไล่บันไดไปไม่จำเป็นนะคะพี่เล็กว่าเอาความต้องการของตัวเองเป็นหลักเลยค่ะว่าตัวเองตอนนี้เราขาดอะไรแล้วหลักเราอยากได้อะไรมาคุยกับพี่เล็กมาปรึกษากันเดี๋ยวพี่เล็กแนะนำให้ค่ะ